ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวดาวกระจายค่ะ
รีแอคชั่น แม่ชมพู่เมื่อถูกถามถ้าสายฟ้าพายุพาสาวมาหาจะทำยังไง กลายเป็นซุปตาตัวน้อยขวัญใจพี่ๆแฟนคลับกันไปแล้วค่ะสำหรับน้องสายฟ้าและน้องพายุ ลูกชายฝาแฝดของสาวชมพู่อารยา ที่นับวันจะยิ่งฉายแววความหล่อเหมือนกับคุณพ่อมากขึ้นทุกวัน แถมวันนี้เด็กๆยังมีพัฒนาการฉลาดสมวัยเอามากๆ จนบางครั้งสาวชมถึงกับเอ็นดูในความไร้เดียงสาของลูกชายเลยทีเดียว ซึ่งนอกจากจะเป็นที่รักของใครหลายๆคนแล้ว สาวชมยังมีทัศนคติในการเลี้ยงเด็กไม่เหมือนกับครอบครัวบ้านอื่น ที่กล้าปล่อยให้ลูกทำในสิ่งที่ไม่เคยทำมาก่อน และยังให้ลูกๆได้ลุยกิจกรรมอย่างเต็มที่ แบบไม่กลัวเลอะเทอะกันเลยทีเดียว โดยการสอนให้ลูกๆมีความเป็นตัวเองมากที่สุด และสนุกกับการเรียนรู้ทุกอย่างรอบตัวนั่นเองนอกจากนี้แฟนๆหลายคนต่างก็ลุ้นให้สาวชมมีลูกสาวคนที่สามเร็วๆ ซึ่งงานนี้เจ้าตัวก็ยังเปิดเผยว่ากำลังเดินหน้าปั๊มลูกคนที่สามอยู่ แต่ถ้าจะมาเมื่อไหร่แฟนๆคงจะต้องรอลุ้นกันเองค่ะ ล่าสุดใน อินสตาแกรม ของแฟนคลับสาวชมชื่อบาโล underscore โบ ได้ออกมาเผยคลิปสาวชมเมื่อเจ้าตัวถูกถามว่าเมื่อห้าเมื่อลูกชายโตเป็นหนุ่มแล้วเริ่มมีแฟนมีความรักความรู้สึกแรกจะเป็นอย่างไร ซึ่งงานนี้สาวชมได้ตอบไปว่าเข้าใจหัวอกแม่ทุกคนเวลาที่ลูกพาสาวมาหาหรือทำความรู้จัก แต่พอกล้องแพนไปที่สีหน้าของเจ้าตัว สาวชมกลับทำท่าพนมมือไหว้แบบเชิดๆและหันหน้าไปทางอื่นเบะปากมองบนทันทียิ่งกว่าละครแม่ผัวลูกสะใภ้ในโทรทัศน์อีกค่ะ